สวัสดีครับ อยู่กับมิสเตอร์พิงกี้ครับ ผมก็จะมาเปิดรายการแทนพี่สึมิกินะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคะ โอไฮโอ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับสึมิกิค่ะ อย่างนี้ก็ได้เอามิสเตอร์พิงกี้มาเปิดรายการแทนดิฉันนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำหรอกค่ะ ก็แค่มาทำคลิปขอความช่วยเหลือนะคะ คลิปขอความช่วยเหลือก็คือ คลิปที่แบบจะบอกดิฉันเอาค่ะ ว่าให้ทำยังไงถึงให้โหลดเกม The Star Ride ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถใส่เพลงได้ค่ะ คนที่เม้นขอความช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะ แต่ว่าฉันก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ เพราะเป็นนัก เพิ่งลงคลิปได้สองสามคลิปเองค่ะ ก็เป็นมือใหม่ ฉันอยากทำคลิปเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ว่าฉันลงเสียงไม่เป็น แถมโหลดเกมยังไม่เป็นอีก ถ้าใครรู้สามารถบอกฉันได้นะคะ คนที่รู้ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ คนที่รู้ก็เป็นคนที่มีดีนะคะ ก็เกม Super Star Ride เป็นเกมที่ฉันอยากเล่นที่สุดในตอนนี้ เกม Harvest Moon ด้วยค่ะ แล้วก็เกม Minecraft ที่จริงฉันเคยเล่นค่ะ แต่เผลอลบไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่ขอความช่วยเหลือนะคะ ดิฉันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอไฮโอ สวัสดีค่ะ